แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่าวันนี้ครับเจ๊แพมจะพาเราไปทานทาโกยากิสไตล์โอซาก้าครับที่ต้องบอกว่าโอ้โหปลาหมึกนะเต็มปากเต็มคำจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอชมนะครับ
อืม ส่วนไทยซ่าวันนี้นะคะ จะชวนไปชิมสารพัดเมนูอบโอ่งค่ะอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ
อืม
จะน่าทานขนาดไหนรอดูเลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับส่วนด้านหน้าของเราครับใครที่ชอบทานขนมจีนน้ำยาสูตรแท้ๆจากภูเก็ต
อืม อ๋อ
พูดได้เลยว่าอร่อยทุกน้ำยาครับ
อุ๊ยนี่เราต้องกินเยอะๆนะ
ทำไมฮะ
น้ำยา
เออผมไม่ค่อยจะมีด้วยก็ต้องกินเหมือนกันฮะอะไรเนี่ยพี่ฝนหลายๆคนใครที่จะมีหรือไม่มีนะคุณมาลองร้านนี้คุณจะถูกใจอย่างแน่นอนครับเป็นยังไงไปแซ่บเลย
ไทยแซ่บ
เอาใจสายขนมจีนกับร้านขนมจีนภูเก็ตบ้านอาม่าที่เสิร์ฟความอร่อยมายาวนานกว่า สาม ปี บอกเลยว่าแบรนด์นี้เนี่ยน้ำยาเขารสดีรสเด็ดถึงเครื่อง เพราะว่าเป็นสูตรลับของตระกูลตั้งแต่รุ่นอาม่า ทุกน้ำยาเข้มข้นกะทิคั้นสดๆ ทั้งน้ำยาภูเก็ตที่เผ็ดสะใจอร่อยเข้มหอมขมิ้นยิ่งกว่า น้ำยาปูเนื้อแน่นจุกๆ แกงไตปลาที่ใช้ปลาสดจากแพปลา น้ำยาน้ำพริกหวานที่กลมกล่อมถึงเครื่อง แกงเขียวหวานไก่รสเลิศ มีทั้งแบบจานเดี่ยวราดน้ำยา แบบถ้วยแยกน้ำยา และแบบเซต พร้อมชุดผักแน่นๆ ส่วนเมนูทานเคียงก็เลิศค่ะ ทั้งหมูฮ้องสูตรพื้นเมืองภูเก็ต ห่อหมกภูเก็ตเนื้อปลาสดโขลกกับเครื่องแกง แล้วรองนึ่งด้วยใบชะพลู ต่อด้วยทอดมันปลาไร้แป้ง มีผัดฮกเกี้ยน เกียนทอดห่อด้วยฟองเต้าหู้ หรือจะบ้าจ่างที่ร้านนี้เขาก็พร้อมเสิร์ฟตลอดทั้งปี ก่อนจะตบท้ายด้วยของหวานอย่างขนมอาโป้งที่การันตีว่ามีเพียงหนึ่งเดียวในกรุงเทพ และโอ้เอทำจากพืชคล้ายเฉาก๊วยนำเข้าจากจีน ปิดท้ายกันด้วยชาไทยสูตรอากงส่งตรงจากภูเก็ต และโอเลี้ยงสูตรต้นตำรับ มาทำความรู้จักร้านนี้กันแบบตัวต่อตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณปอนค่ะ เจ้าของร้านขนมจีนภูเก็ตบ้านอาม่าค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับคุณปอนครับ
ค่ะ สวัสดี
ะ
คุณปอนผมถามก่อนเลยอย่างแรกชื่อร้าน
ค่ะ ค่ะ
ขนมจีนภูเก็ตบ้านอาม่า
ค่ะ
ทำไมเก็ตใช้เป็นจอจานไม่ใช้เป็นตอเต่าเหรอครับ
อ่า เกล็ดจอจานเนี่ยเป็นคำดั้งเดิมของภูเก็ตค่ะ
อืม
เราอยากให้ชื่อร้านเนี่ยมีความดั้งเดิมเหมือนอาหารของเราที่มีความดั้งเดิมค่ะ
อ๋อเป็นสูตรแท้ๆจากทางภูเก็ตเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งถามก่อนเลยภูเก็ตขนมจีนภูเก็ตรสชาติต้องเป็นยังไง
อ่า
เอกลักษณ์เลย
จะมีความเข้มข้นค่ะ แต่ก็ไม่เผ็ดมากเหมือนภาคใต้ในจัง เอ่อ ไม่ ไม่เหมือนกับจังหวัดอื่นในภาคใต้ค่ะ
อ๋อทำไมล่ะ
อืม
เพราะว่าที่ภูเก็ตจะมีคนจีนเยอะค่ะ
คะ
ครับ
แล้วก็จะมีส่วนผสมของความเป็นจีนและใต้ผสมกัน
อืม
อืม
ทำให้ไม่เผ็ดมากค่ะ
นี
แต่ก็มีค่วามเข้มข้นนะคะ
อา เข้มข้น
ใช
เข้มข้น
อยู่ แต่ว่าไม่ได้เผ็ด
่ ใช่ค่ะ
เออ ถ้าอย่างนั้นเริ่มต้นเลยดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ
เมนูแรกน้ำยาแรกคือ
เมนูแรกคือน้ำยาภูเก็ตค่ะ เป็นน้ำ เป็น signature ของทางร้านนะคะ จะเป็นน้ำยาภูเก็ตนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นน้ำพริกหวาน
อืม
ใครที่ไม่ทานเผ็ด
เดี๋ยวนะครับ
ก็จะ
เดี๋ยวฝนชิมอันนี้นิด
ค่อยๆไปทีละ
ชิมโอเคค่ะ
หนึ่งก่อน นี่น้ำยาภูเก็ต
น้ำยาภูเก็ตเหรอ แล้วปก อันนี้จะด้วยสูตรของเขา
ค่ะ
ปกติจะมีพวกกระชงกระชาย
อืม
ไม่มีค่ะ
อันนี้คือจุดเด่นเขาคือยังไง
น้ำ ใช่ค่ะ น้ำยาภูเก็ตจะไม่ ไม่ใส่กระชายค่ะ
อืม
แต่ก็จะมีความเข้มข้น แล้วก็จะมีใส่ขมิ้นค่ะ
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็มีปลาค่ะ เป็นน้ำยากะทิปลาค่ะ
ซึ่งรสชาติเข้มข้นขนาดไหนเนี่ยต้องให้พี่ฝนค่อยๆเล่า
อืม เข้มข้นจริง ๆแต่ว่ามันจะไม่ได้กลิ่นของกระชายนะ
อืม
แต่มันจะได้หอมขมิ้นแทนค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
แล้วความเนื้อปลาเขาอะแน่นมาก
แน่นไหม
ใช่ค่ะ
คือแบบมีเนื้อปลาอยู่ใน แน่น ๆ เลยในน้ำยาค่ะ
ข้นๆเลยเนาะ
แล้วฝนทานกับตัวที่เป็นเครื่องเคียงเขาด้วย
อืม
ค่ะ
มันยิ่งอร่อย
เหรอ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเรามาถามเรื่องเครื่องเคียงต่อเพราะมีอีกหลาย
อืม
detail มากเลยนะ
ค่ะ
ข้างๆกัน
ข้าง ๆ ก็จะมีเป็นน้ำพริกหวานค่ะ
น้ำพริกหวานเห
อ
ใครไม่ทานืเผ็ด
รอ
ม
ก็ทานน้ำพริกหวานค่ะ
น้องๆก็ทานได้เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
เอ๊ะแต่แปลกใจฮะมะกรูดลอยอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ จะมีมะกรูด เอ่อ มีความหอมของมะกรูดด้วยค่ะมีความ
อ
อืม
เปรี้ยืวของมะขามเปียก
ม ค่ะเพราะว่าน้ำพริกนี่คือจากถั่วเนาะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นน้ำพริกถั่วค่ะ
ค่ะ เด็ก ๆ ก็เลยทานได้สบายมาก
ค่ะ
มะกรูดนี่ทานแยกได้ไหมครับแบบกินเป็นลูกได้ไหม
อืม
<chuckles> ก็จะเปรี้ยวนิด
อันนี้อันนี้ถามเผื่อ
ก็จะเปรี้ยวนิดหนึ่งค่ะ
ก็จะได้ความเปรี้ยวอีกแบบนึงเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวยังไงต้องลองนะ ถัดมาข้างๆครับ
ถัดมาก็จะเป็นแกงไตปลาค่ะ
ค่ะ
แกง
อันนี้
แกงไตปลา
ไตปลา
ออกไปทางเผ็ดมากหน่อยเนาะ
เผ็ด ค่อนข้างเผ็ดเลยค่ะ
ตามชื่อแกงไตปลาก็ต้องเผ็ด
ใช่ค่ะ
แล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
ของเรามัน มันพิเศษยังไงบ้าง?
อืม
ปลาเราก็จะใช้เป็นปลาซาบะนะคะ
โอ
แล้ว
อืม
้
ก็ เอ่อ ตัว ก็ แล้วก็แกงไตปลาของภูเก็ตอะค่ะ จะมีผสมของเม็ดมะม่วงหิมพานต์
ค่ะ
ฮะ
อ๋อ
ค่ะ
เขาจะช่วยเรื่องอะไรครับให้มันมีกลิ่นยังไงครับ
ก็มีความ
หอมด้วยไหมคะ?
ใช่ค่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ก็คือจะขึ้นชื่อในภูเก็ตอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เป็นของดีของภูเก็ต
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เลยเอามาอยู่ในแกงไตปลาเราด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ เข้มข้นมากค่ะ
เ
เข้มข้นมาก
<chuckles>
ออ
นะใครชอบทานเผ็ดแนะนำ
ค่ะ
นะสะใจแน่นอน
ค่ะ
ถัดมาข้างๆครับ
จะเป็นแกงเขียวหวานไก่ค่ะ
อืมโอ้โฮ
โอ้โฮ ดูสีเข้มข้นเนาะ
เข้มข้นค่ะ
เป็นเครื่องแกงแบบเข้มข้น
ใช่ค่ะ
เราจะออกรสชาติยังไงคะของเรา?
นี่
เอ่อ จะมีความเป็น มีเครื่องเทศหน่อย ๆ
อ
ครับ
ค่ะ ค่ะ
ืม
จะเข้มข้นมาก มาก เพราะว่าเรามีเครื่องเทศอยู่ด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
เออซึ่งก็คือมีทั้งไก่
ื ม
มีทั้งเลือด มีอะไรกินได้หมด
ใช่ค่ะเราเราจะใช้สะโพกไก่ค่ะ
อายะนุ่ม
โอ๊ยเป็นส่วนที่ ใช่ เป็นส่วนที่อร่อยที่สุด
นุ่ม
ค่ะ
แล้วแล้วก็เครื่องคือเขาให้จัดเต็มมาก
อืม ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
ถัดมาข้างๆเลย อันนี้ไม่ไม่ซ้ำกับน้ำยาภูเก็ตอันแรกเหรอครับ
ไม่ซ้ำค่ะอันนี้จะเป็นน้ำยาปูค่ะ
มันต่างกันยังไงครับ น้ำยาปูเหรอ
อุ๊ย
ใช่ค่ะ
น้ำยาปูนี่จริง ๆ เป็นของโปรดเลย คือเวลาไปเที่ยวภูเก็ตก็ต้องกินน้ำยาปู แต่สังเกตได้ว่าน้ำยาปูกับน้ำยาภูเก็ตสีมันจะใกล้กันแต่ไม่เหมือนกัน
คล้าย ๆกันค่ะ ไม่เหมือนกันค่ะ คล้าย ๆ แต่ไม่เหมือนค่ะ
ตัวน้ำยาปูมันมียังไงบ้างคะ
น้ำป น้ำยาปูจะมีรสชาติหวานกว่านิดหนึ่งค่ะ
อ๋อ แล้วก็เผ็ดน้อยกว่าด้วยไหมคะ
เผ็ดน้อยกว่าค่ะ
เออ คุณป๊อปปี้ชิมไปแล้วเป็นไงคะรสชาติ
ทำไมผมยังรู้สึกว่ามันยังเผ็ดอยู่นะ ขนาดว่าผมผสมกับน้ำพริกแล้วนะ
<chuckles>
อา
ที่มีความหวานอะ
ค่ะ
อืม
รสชาติตอบโจทย์มากเลย ผมชอบทานเผ็ด
อืม
ซึ่งให้ความเผ็ด ชอบความหวาน ให้ความหวาน บวกกับกินพร้อมเครื่องเคียงที่เป็นสับปะรด
อืม
ซึ่งอันเนี้ยแปลกใจเหมือนกัน
อ๋อ
ปกติไม่ได้กินด้วยกันนะ เฮ้ย เข้ากันเฉยเลย
<chuckles>
กินแบบคนภูเก็ตจริงๆไง
กินแบบคนภูเก็ตแท้ๆเนี่ยเฮ้ยรสชาติขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
เข้มข้นมาก
อื ม
สะใจจริงๆ
เนาะ ก็เรียกได้ว่าเป็นน้ำยาที่เข้มข้น
อืม
เผ็ดพอสมควรแต่ไม่ได้เผ็ดมาก
เรามาถามเรื่องของเครื่องเคียงกันต่อเลยดีกว่า
ค่ะ
อืม
ว่าเฮ้ยทำไมเครื่องเคียงแต่ละอย่าง
เยอะมากเลยอะ
เยอะมากเลย
ได้ค่ะ
มีอะไรบ้างที่ไม่เหมือนที่อื่น
ที่ไม่เหมือนที่อื่นก็จะมียำแตงกวานะคะ จะมีรสชาติเปรี้ยว
อืม
ๆ หวาน ๆ ทานคู่
อืม
อืม
กับน้ำยาอร่อยมากค่ะจะเป็นสูตรเฉพาะของที่ร้านเลย
อันนี้แหละ อันนี้แหละที่ฝนทานไปเมื่อกี้กับตัวน้ำยาภูเก็ต
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันจะออกแนวเหมือน
อาจาด
อาจาดที่เราจิ้มกับหมูสะเต๊ะ
เออ
ใช่ค่ะใช่
เลย มันมาช่วยแบบลดความเผ็ดได้ดี
อืม
ใช่ค่ะ
นี่เห็นไหม รวมถึงสับปะรดที่เป็นสูตรแท้ๆของทางภูเก็ต
ใช่ค่ะ ใช่ สับปะรดภูเก็ต
เออ ซึ่งเอาถามราคาหน่อยดีกว่าว่าแต่ละจาน ถ้าเราสั่งมาน้ำยาเดียวเลย เท่าไหร่ครับ
เอ่อ ราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดสิบ บาทค่ะ
อื
เริ่มต้น เจ็ดสิบ บาทราคา
ม
ใช่ค่ะ
ดี
ค่ะ
แล้วก็มาพร้อมผัก
ใช่ค่ะมาพร้อมผักค่ะ
เต็มๆ
มีทุกน้ำยาเลย สามารถเลือกได้
ใช่ค่ะใช่
แล้วถ้ามาเป็นแบบสั่งแบบเป็นจานแยกล่ะ
เป็นจานแยกก็เป็น เป็นถ้วยก็เป็น ถ เริ่มต้นที่ แปดสิบ บาทค่ะ
เริ่มต้น แปดสิบ บาท
ค่ะ
ก็เพิ่มมา สิบ บาทเอง
ค่ะ
โอ้ย ราคาก็ดีแล้วถ้ามาหลายคนล่ะ
เออ แล้วตรงนี้
อยากกินหลายน้ำยา
ถ้ามาหลายคนก็จะเป็นเซตค่ะ
เป็นเซต
เซตก็เริ่มต้นที่ สองร้อยแปดสิบเก้า บาทค่ะ พร้อมขนมจีน
อืม
อ๋อ
เปล่าอีก สาม จานค่ะ
โอ้ นี่ได้น้ำยาไปถึง สี่ เลย
ใช่ค่ะ
มีไข่ต้มให้ด้วย
มีไข่ต้มให้ด้วยค่ะ
ไข่ต้มด้วย
แล้วก็ผักมาจัดเต็มเหมือนกันอุ๊ย
ค่ะ
คือเครื่องเคียงเนี่ยก็จะให้มาเยอะๆอย่างนี้เลย
น่าทาน
แต่ถ้าสำหรับใครมาคนเดียวก็จะได้เครื่องเคียงเซตที่เล็กลงหน่อย
ค่ะ
แต่ก็ยังสะใจเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
โอ้โห ทั้งหมดคือต้องบอกว่าขนมจีนแต่ละอย่างน่าทานทั้งนั้น
อื
แต่ไม่พูดถึงของทานเล่นก็ไม่ได้
ม ใช
ค่ะ
่
ที่ร้านมีอะไรบ้างครับ
ที่ร้าน เอ่อ คนภูเก็ตนะคะ นอกจากจะทานขนมจีนเปล่าๆ
อืม
แล้ว เขายังทานขนมจีนคู่กับเครื่องเคียง เช่น
ครับ
ห่อหมกภูเก็ต
นี่ห่อหมก
เออห่อหมก
ค่ะ
ภูเก็ต
ค่ะ ห่อหมกภูเก็ตเนี่ยทำมาจากเนื้อปลารองด้วยใบชะพลูค่ะ
ค
อืม
นึ่งร้อน
่ะ
ๆ เนี่ยอร่อยมากเลยค่ะ
โอ๊ยเนาะ
โอ้โฮ ต้องมีควันออกมานะ อื้อฮือ ถ้าได้กินเนี่ยสะใจเลย
แล้วก็อันนี้คือเกี๊ยนทอดค่ะ
แล้ว แล้วนี่ที่ทอดๆนี่อะไรครับ
เกี๊ยนทอดคล้าย
เกี๊ยน
ๆ จ้อค่ะจะห่อด้วยฟองเต้าหู้
อืม
มีแบบหมูและมีแบบปูค่ะ
อื้อฮือ เกี๊ยนทอดปู
นี่ชิม
เดี๋ยวนะให้พี่ฝนลองชิมหน่อยแล้วกัน อยากทราบราคาสักหน่อยได้ไหมว่า เฮ้ย ราคายังไงครับ
อาถ้าหมูจะเป็น ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ปูจะ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ
อืม
อื
แล้วตัวห่อหมกล่ะครับ
ม
ห่อหมกจะ สี่สิบห้า บาทค่ะ
อื้อฮือ เอาไว้กินคู่กับขนมจีน
ค่ะ
อร่อยแน่นอนนะ
อืม
พี่ฝนเป็นยังไงบ้าง ทานเป็นแบบปูเนาะ อะ เล่าให้ฟังหน่อย
อารมณ์ถ้าคุณผู้ชมนึกไม่ออกมันจะคล้ายๆหอยจ้อ
ค่ะ
อืม
แต่อันเนี้ยแป้งข้างนอกอะค่ะเขาจะเป็นตัวฟองเต้าหู้
ค่ะ
ครับ
มันก็จะมีความเรียกว่าหนึบกว่า
อ๋อ
อืม แล้วไส้ข้างในก็จะออกแนวแบบแน่นๆ
ใช่
อืม
ค่ะ
อืม แล้วน้ำจิ้มเขาอะค่ะ มันให้ความหวานความเผ็ดนิดนึง
เปรี้ยวหน่อย
อร่อย
นี่ถ้ามาตอนแบบร้อนๆนะหืม
ๆ <chuckles>
สุดๆอะ
ผมพูดเลยว่าฟินกว่านี้อีกเยอะมากๆนี่ข่นาดไม่ร้อนเลยยังอร่อยขนาดนี้เลยแต่มาดูที่ของหวานกันบ้างดีกว่า
ใช อืม อืม
ค่ะ
อันเนี้ยเขาเรียกอะไรฮะขนมโตเกียวหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ ขนมอาโปงค่ะ
ไม่ใช่เหรอ
อาโปง
อะอาโปง
อาโปงค่ะ เป็นขนมพื้นเมืองของภูเก็ตค่ะ
คือ เป็นแป้งเหรอคะ
เป็นแป้งข้าวเจ้าค่ะ
อ๋อแป้งข้าวเจ้าแล้วก็มาพันเออเห็นแล้วนึกถึงหนมโตเกียวจริงๆอะ
ค่ะ
เนาะ
อืม
แล้วก็คืออันนี้คือหาทานยากเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่จะต้องไปทานที่ภูเก็ต
อ๋อแต่เราไม่ต้องไปทานถึงภูเก็ตแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาร้าน
ค่ะ
คุณปอนได้เลย
อืม
ค่ะ
เป็นไงคะคุณป๊อปปี้รสชาติ
กรอบหวานนุ่มด้านในอืมความแตกต่างคือมันจะมีความนุ่มด้านใน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งมันทำให้ texture ของการทานอ่ะไม่เหมือนกับที่เราทานขนมโตเกียว
ใช่
อ๋อ
เอออร่อย
เด็กๆต้องชอบแน่เลย
เด็กๆชอบ
ใช่
เนาะรวมถึงข้างๆกัน
อืม
อันนี้จะเป็นโอ้เอ๋วค่ะ
โอเอ๋ว
ค่ะ
โอ้เอ๋วเป็นขนม ขนมพื้นเมืองภูเก็ตเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
อืมแล้วไอ้ที่มันเป็นวุ้นๆมันคืออะไรล่ะครับ
ก็คือเป็นวุ้นโอ้เอ๋วค่ะ ทำมาจากผลโอ้เอ๋วเลยค่ะ
อ๋
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อ
โอเอ๋วคือผลไม้เหรอฮะ
เป็นพืชชนิดหนึ่งค่ะ
อาคล้ายๆ
อ๋อ
แล้วเขาก็มายีมาทำเป็นตัวโอ้เอ๋วค่ะ
อารมณ์ คล้ายๆอารมณ์เฉาก๊วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
อืมแต่มันจะเป็นใสๆไม่ได้ดำเหมือนเฉาก๊วย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
กินเผ็ดๆมาแล้วมาตบด้วยของหวานอย่างเงี้ยโอ้โหโคตรฟินอ่ะผมพูดเลยว่าดีมา
เผ็ดบางใช่ของหวานใช่ <chuckles>
อืมแล้วก็
กรวมถึง
ค่ะ
มีเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มด้วย
เครื่องดื่มค่ะ เครื่องดื่มเราก็จะ ที่แนะนำเลยคือชาเย็นภูเก็ตค่ะ เป็นผงชาจากภูเก็ตเลยค่ะ
นี่ขึ้นชื่อ
ว้า
เข้มข้นมากค่ะ
อืม
แล้วที่ร้านก็คือจะหวานน้อย
ค่ะ
เออ
นอกจากนี้ก็มีชาดำเย็น ชามะนาวโอเลี้ยง
ค่ะ
ชากุหลาบ
อ่ะพูดได้เลยว่าต้องไปกินถึงภูเก็ตไหมที่กรุงเทพมีไหม
ค่ะ ที่กรุงเทพมีค่ะ
มียังไงบ้างตรงไหนบ้างครับ
เอ่อ ร้านขนมจีนภูเก็ตบ้านอาม่านะคะ มีทั้งหมด สาม สาขาค่ะ
อืม
สาขา เอ่อ มีสาขาลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะที่ซอยนาคนิวาส
ครับ
สามสิบสี่
อืม
ค่ะ
สาขานี้จะมีที่จอดรถกว้างขวาง
อ
นี่ไปได้
ค่ะแล้วก็สาขานี้นะคะ
า
นอกจากจะมีขนมจีนแล้วก็ยังมีอาหารพื้นเมืองอย่างอื่น
ครับ
เช่น หมูฮ้อง
โอ
มีหมี่ผัดฮกเกี้ยน
้ ค่ะ
แล้วก็มีหมี่หุ้นตาชาง
โอ
เยอะเลย
ค่ะ
้
มีที่ไหนอีกฮะอีกสักสองที่
สอง อีก อีกที่หนึ่งก็คือมีที่ เอ่อ สาขาลาดพร้าววังหินค่ะ
ครับ
ค่ะ
สาขาลาดพร้าววังหินเนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่แบบมานั่งทานคนเดียวหรือว่าซื้อกลับบ้าน
เอางี้เลยนะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมบอกเลยว่าทั้งสามสาขาเนี่ยคุณลองโทรไปได้ทุกสาขาเขามี
อืม
ได้ค่ะ
ของดีให้เราทานแน่นอนอร่อยแบบที่เราเห็นเลยขอบคุณมากๆเลย
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับวันนี้
ขอบคุณค่ะ
นะค
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ะ
ส่วนช่วงหน้าฮะเจซ่าจะพาเราไปทานทาโกยากิครับรวมถึงไทซ่าจะพาไปเที่ยวไหนรอชมนะครับพักสักครู่ครับ
ะ
พลาซ่า
เพลงนี้ครับเจ๊แพมจะพาเราไปทานทาโกยากิสไตล์โอซาก้าจะเป็นยังไงไปแซ่บเลย
เจซ่าพาแซบ
โอ้โห คุณผู้ชม น่ากินมากเลยอ่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ เจซ่าพาแซบค่ะ วันนี้อย่างที่เห็นเลย นั่นคือทาโกยากินะนั่นน่ะ คือลูกใหญ่มากแล้วปลาหมึกมาเป็นตัวคุยกับเจ้าของร้านดีกว่าอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวได้เลยค่ะ
ครับเอ่อผมชื่อต้นนะครับ เป็นเจ้าของร้าน Block Twenty-six ทาโกยากินะครับ
นี่จุดเด่นยังไงบ้างคะ
อ่าจุดเด่นของทางร้านนะครับ
จ้ะ
พิเศษเลยก็คือเป็นตัวนี้เลยฮะเป็นทาโกยากิลูกปลาหมึกยักษ์นะครับ
ค่ะ ทำไมอ่ะถึงแบบเป็นที่มาที่แบบต้องเอาปลาหมึกมาใส่ทั้งตัว
เพราะว่ามีลูกค้าท่านหนึ่งเขาบอกว่าทำไมเดี๋ยวนี้ทาโกยากิปลาหมึกมันเล็กลงเล็กลงเล็กลง
เออ อ่า
เสร็จแล้วก็แบบผมก็เลยนึกขึ้นได้เออลองเอาอย่างเงี้ยมาถ่ายดูเลย
อย่างแบบเนี้ยราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะเนี่ย
อ่าเริ่มต้นอยู่ที่สี่ลูกร้อยครับ
สี่ลูกร้อยแต่ปลาหมึกคือแบบนี้แต่จริงๆแล้วอ่ะเดี๋ยวมันจะมีน้ำราดให้ด้วยไหมคะ
มีครับมีครับ
มีแบบไหนบ้าง
อ่าเราจะมีแบบซอส original แล้วก็ spicy ครับ
อ่าแล้วก็อย่างอย่างอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
แล้วก็เป็นราดชีสครับ
มีสามหน้า
ใช่ใช่ครับ
มีเป็นชีสด้วยนะ
ครับ
ราคายังไงบ้างคะตัว original เนี่ย
ถ้า original ก็จะเป็นอ่าหกลูกแปดสิบบาทครับ
ค่ะด้านในเนี่ยคือมีปลาหมึกไหมคะหรือว่าไม่มีเลย
มีปลาหมึกครับมีปลาหมึกครับมีปลาหมึกครับมีเหมือนกันครับถ้าชีสถ้าเป็นชีสก็จะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ
เอามีปลาหมึกเหมือนกันนะ ชีสเท่าไหร่ เห็นว่านอกจากทาโกยากิแล้วมีอีกเมนูด้วยนะคืออะไรคะ
มันคือยากิโซบะครับ
เออ
แบบผัดสไตล์จีนนะฮะ
ผัดสไตล์จีน
ครับมันจะหอมมากเลยฮะ
แล้ว อ่าหอมมากคือหอมจริงนะคะยืนตรงนี้คือแบบหิวเลยแล้วมีแบบไหนให้เลือกบ้างคะเนี่ย
นะฮะ เราเราจะมีอยู่สองแบบก็คืออ่าเบคอนกับเนื้อครับ
ค่ะ อ่าแล้วขายยังไงคะเนี่ย
อืม อ่าเราขายอยู่ที่จานละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ
โอ้โหก็คือน่ากินทุกอย่างเลยเนาะแล้วอย่างเงี้ยรับออกงานด้วยไหมคะ
รับครับทางร้านก็จะมีแบบไปเป็นบูธด้วยแล้วก็เป็น food truck ด้วยครับ
อ๋อทั้งบูธแล้วก็ food truck
ใช่ครับ
ฝากร้านให้เราหน่อยค่ะ
ครับขอฝากร้านด้วยนะครับร้านผมชื่อว่าร้าน Box Twenty-six ทาโกยากินะครับเป็นทาโกยากิสไตล์แบบคันไซนะฮะ
อ่า
มาจากโอซาก้าแน่นอนครับ
นี
ลอง่มาชิมได้ครับ
กี่โมงถึงกี่โมงนะคะร้าน
ตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงเที่ยงคืนครับ
มากันได้เลยยาวๆเปิดทุกวันใช่ไหมคะโอ้โหวันนี้ขอบคุณคุณต้นมากเลยค่ะพี่ฝนป๊อปปี้ปีนี้ไม่ต้องไปแล้วนะโอซาก้าเพราะว่าร้านเนี้ยดูสิทาโกยากิอะโอซาก้าก็ไม่ให้เยอะขนาดนี้นะบอกเลย
เปิดทุกวันครับ ขอบคุณครับ
ไม่ไปแล้วฮะ ไปรับกับเขาแทนครับ น่าทานสุดๆเลยนะครับปลาหมึกล้นน่ะ
ค่ะ
ไปทานกันได้ครับ
ส่วนไทยซ่าวันนี้นะคะ มีที่เที่ยวกับของกินอร่อยเพียบเลย จะมีที่ไหนบ้างไปแซ่บเลยค่ะ
ไทยซ่า
ไทยซ่าวันนี้เปิดตัวด้วยความน่ารักของน้องช้างสามเชือกจากโครงการโคชศึกษาอย่างน้องแก้วตาวัยหกปี น้องบ่อพลอยวัยแปดปี และน้องคำแพงวัยเจ็ดปี ที่สวมชุดเป็นพยาบาลสาวทหารบกและทหารอากาศมาร่วมมอบของให้พี่ๆทหารที่ปฏิบัติหน้าที่บริเวณปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์เห็นแล้วก็น่ารักน่าเลิฟไม่เบา เล่นเอานักท่องเที่ยวนี่เอ็นดูจนยิ้มไม่หุบกันเลยทีเดียวค่ะ งานนี้พี่ควานช้างขอบอกแทนน้องๆด้วยนะคะว่าขอเชิญคนไทยมาเที่ยวปราสาทตาเมือนธม ตาเมือนโต๊ด และปราสาทตาควายกันเยอะๆนะคะ จะได้ชื่นใจมีกำลังใจดูแลปกป้องพวกเราต่อไปค่ะ หักมุมพามาต่อกันที่อุทยานการศึกษาทัวร์นรกในวัดป่าหลักร้อยจังหวัดนครราชสีมา ที่นี่เขามีหุ่นจำลองนรกตามขุมต่างๆ เราจะได้เห็นสัตว์นรกถูกทรมานจากหลากหลายกรรมที่ทำเอาไว้ตอนมีชีวิต ส่วนที่ขาดไม่ได้ก็คือเปรตปั้นตัวสูงกว่า ห้าสิบ เมตร เห็นแล้วบอกเลยว่าสยองสุดๆ เรียกว่าอุทยานแห่งนี้เนี่ยเต็มไปด้วยคติสอนใจเกี่ยวกับบาปบุญคุณโทษได้เป็นรูปธรรมสุดๆอ๋อนอกจากนี้ยังมีโซนสวรรค์และโซนมนุษย์ด้วยนะ วันหยุดเนี่ยแนะนำให้มาเที่ยวจะได้เป็นเครื่องเตือนสติก่อนพูดคิดและทำกันนะ พักเที่ยวมาทานของอร่อยกันต่อที่ร้านหวานหน้าตลาดแม่กวงจังหวัดเชียงใหม่ เขามีทั้งข้าวหมูกรอบ ข้าวหมูแดง ไก่อบโอ่ง ซี่โครงอบโอ่ง และ signature อย่างสามชั้นหมูแดงไข่แดงเค็ม ที่หมักตามสูตรพิเศษทิ้งไว้หนึ่งคืน แล้วอบโอ่งต่อตอนเช้าหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที รสชาติก็จะหวานมันเค็มลงตัวสุดๆ จนลูกค้านี่ยอมต่อคิวรอกันทุกวัน แล้วทางร้านก็ขายหมดทุกวันด้วยนะคะ เริ่มเสิร์ฟความอร่อยกันตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้า แต่ว่าหากเป็นเมนูอบโอ่ง เริ่มเปิดโอ่ง แปดโมงเช้านะ ใครที่ดูอยู่มีทริปขึ้นเชียงใหม่ก็แนะนำร้านนี้เลยจ้า มาต่อกันที่ของหวานแต่เป็นหวานแบบเสี่ยงๆ กับขนมหวานร้านป้าจุกที่เปิดขายมายาวนาน สามสิบเก้า ปีแล้ว ที่ข้างกำแพงวัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทราที่ลือกันว่าอร่อยและราคาถูกเพียงชิ้นละ สิบ บาทเท่านั้น มีทั้งฝอยทอง ตะโก้ ขนมชั้น ขนมเผือก ขนมฟักทองและอีกมากมาย แต่ signature ของร้านเนี่ยไม่ใช่ขนมนะคะ กลับเป็นฝูงผึ้งที่บินมาตอมขนมตลอดทั้งวัน แต่ป้าจุกก็บอกว่าน้อยครั้งมากนะคะ ที่จะต่อยใคร แต่ก็เพื่อความปลอดภัย ขอแอบกระซิบบอกคุณลูกค้าว่าสามารถยืนระยะไกลและตะโกนสั่งขนมได้นะคะ ใครที่ไปไหว้พระทำบุญก็ไปชิมขนมร้านนี้กันได้นะ ร้านเปิด สิบห้านาฬิกากว่าๆค่ะ
ตอนนี้พี่ๆข่าวสามสีมารอแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
วันนี้มีข่าวอะไรบ้างครับ
ะ
วันนี้เดี๋ยวมาพูดคุยกับทีมนักแสดงจากละครนับแปดครับ มากัน สาม ท่านนะครับ น้ำตาลนะครับ หนุ่มอ๋องนะครับ แล้วก็เอมมี่ เดี๋ยวมาคุยกันว่าคืนนี้จะมีอะไรต้องน่าติดตามกันบ้าง
โอ้โห รอดูได้เลยครับนับแปดนั่นเองครับ
ครับ
ค่ะ วันนี้เราหมดเวลาแล้วนะคะ วันนี้พวกเราแซ่บพลาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
แซบ พลาซ่า